เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม การได้สร้างบุญไว้ในปางก่อน การตั้งตนไว้ชอบ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังนะคะ ชีวิตเรายังมีหวังอยู่เสมอถ้าหากว่าเราหาที่พึ่งที่ถูกทางและธรรมะนั้นก็คือที่พึ่งที่ถูกต้องอยู่เสมอค่ะ พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรากรนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดราชผาติการามวรวิหารและกรรมการมหาเถรสมาคมท่านได้ให้ธรรมะกับรายการนี้ต้องบอกว่าเป็นพิเศษนะคะ ท่านไม่ค่อยได้ไปปรากฏอยู่ในรายการอื่น พรที่ได้รับกันไปก่อนหน้านี้ดิฉันเชื่อว่ารับกันไปแล้วรู้สึกติดใจอ่ะอยากฟังอีกอยากได้พรอีกรับไม่อั้นเลยเดี๋ยวจะไปกราบนมัสการถามท่านนะคะว่าจะมีธรรมะดีๆอะไรให้กับพวกเราอีกค่ะ
เป็นกำลังใจ
กราบค่ะ ค่ะปีหนึ่งยาวนะคะก็ขอท่านหลายๆพรหน่อยค่ะ สาธุ
ขอเจริญพรท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง คำว่าชีวิตไม่สิ้นหวังนี่อาตมาภาพเองก็ประสงค์อย่างยิ่งเลยแม้แต่ตัวเอง ว่าทำยังไงถึงจะไม่สิ้นหวังจากการที่ได้มาชีวิตอยู่ในชาตินี้ จึงขอสรุปและวิธีการที่จะให้ท่านทั้งหลายมีความหวังอย่างยั่งยืน ในฐานะที่เราเป็นคนไทยและมีพระพุทธศาสนาเป็นสันติภาพสันติธรรมและสันติสุขเป็นชีวิตเป็นจิตใจ มีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีกายวาจาใจทุกอย่างนี้ถ้าเรารวมมาให้เป็นหนึ่งได้นะ ทุกวันนี้อย่าลืมคำว่าเอกลักษณ์นะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นให้ นำคำว่าเอกลักษณ์รวมเป็นหนึ่งให้ได้ แต่ให้ถือคุณของชาติ คุณของพระศาสนาคุณของพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นในวันนี้จะขอเสนอวิธีการที่จะให้เข้าถึงสันติภาพสันติธรรมและสันติสุขและให้ได้วิเวกอย่างแท้จริง นั้นขอให้ท่านทั้งหลายก่อนที่จะได้รับความสวัสดีขอให้ตั้งจิตว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเป็นภาษาไทย ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือตลอดชีวิตตราบถึงพระนิพพาน นี่คือสรณคมจบเพียงแค่นี้ และขอสมาทานศีลห้าประการคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเมรัยด้วยสิกขาบทห้าเหล่านี้ ถ้าสมาทานไปทีละบทขาดข้อไหนก็หมดข้อนั้น แต่ถ้าด้วยสิกขาบทห้าเหล่านี้ขาดข้อใดข้อหนึ่งขาดหมด โดยอธิบายว่าจะรักษาศีลโดยรวมหรือจะรักษาศีลเฉพาะ พูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายว่าจะเอาบาทหรือเอาดอลลาร์ ถ้ารักษาศีลบาทก็เฉพาะข้อ ถ้ารักษาดอลลาร์ก็ด้วยสิกขาบทห้าเหล่านี้จบ ก็ได้เป็นดอลลาร์ นี่คือการเจตนาของการรักษาศีล รักษาศีลได้อะไรสีเลนะสุคติงยันติ จะได้สิ่งที่ดีงามในชีวิตก็เพราะสุคติ สีเลนะโภคสัมปทาจะไม่ไม่ยากจนจะร่ำรวยด้วยโภคสมบัติ สีเลนะนิพุติงยันติจะดับความร้อนใจได้ก็เพราะศีลห้านี่แหละ นั้นศีลห้านี้จึงเป็นสันติภาพโลกซึ่งทุกประเทศทุกคนยอมรับแล้วว่าถ้าทำได้เนี่ยสันติภาพจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วก็ให้กับตัวเองพ่อแม่ เทพยดาเหล่าใด ที่ได้คุ้มครองรักษาข้าพเจ้าทั้งเก้าพระองค์คือนพเคราะห์ กล่าวโดยเฉพาะเจาะจงคือเทพยดาที่ได้รักษาชนมายุประจำวันเกิดของข้าพเจ้าพร้อมด้วยเหล่าเทพที่เป็นบริวาร จงได้รับทราบและอนุโมทนาในบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ถวายทาน สมาทานศีลเจริญภาวนาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเทพบูชา เพื่อสืบต่อชะตาต่ออายุเสริมสิริมงคลของข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดถึงประเทศชาติและพระพุทธศาสนา บูชาคุณมารดาบิดา วงศาคณาญาติเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงได้ร่วมอนุโมทนาบุญ อุทิศแด่ทวยเทพทุกทิศสาทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ อีกเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติไป ขอจงได้อานิสงส์โดยทั่วกัน อันกุศลผลบุญในครั้งนี้จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีแก่ตัวฉัน ให้พ้นทุกข์พ้นโศกโชคดีพลันจงประสบสุขสันนิรันดร์การ จะทำการสิ่งใดจงสำฤทธิ์ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสารทั้งประสบโชคชัยไกลหมู่มาร หน้าที่การงานเจริญรุ่งนิรันดร์เทิน พระสงฆ์ก็จะรับว่าสาธุหรือเรากล่าวเองก็ได้ว่าสาธุแปลว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดกล่าวมาทั้งหมดด้วยจิตใจที่มีความเคารพเคารพรักและนับถือเป็นความจงรักภักดีเนี่ยนะจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จสาธุแปลว่ายังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านประโยชน์ผู้อื่นให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาท
ค่ะ
นี่เป็นหัวใจของการมีชีวิตอยู่เรียกว่าเป็นสู่ชีวิตเป็นชีวิตที่ดีเป็นชีวิตที่พึ่งตัวเองได้ ใช้หลักการ หารรับหน้า กล้าตัดสินใจและมีมนุษยสัมพันธ์
ค่ะ
นั่นศีลห้าก็ดีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ดี เกิดมาเพื่อสันติภาพสันติสุขและสันติธรรมแก่ชาวโลกทั้งปวง
ค่ะ
และเราไม่ขัดแย้งกับผู้ใดทั้งสิ้น นั้นความดีนั้นต้องทำให้ครบกายวาจาใจ เมื่อทำดีครบกายวาจาใจแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทำดีแล้วจะได้ดีทุกอย่างนะ ทำดีแล้วจะต้องให้ได้ดีนั่นนะต้องทำดีถูกดี ทำดีถูกคน ทำดีถูกเวลาทำดีแล้วติดต่อกัน ทำดีถูกดีย่อมมีค่า ถูกเวลาถูกบุคคลผลสนอง มันทำดีเป็นประจำไม่ลำพอง ดีทั้งผองสนองผลดลให้ดี เกิดเป็นคนถ้าทำดีไม่ได้เนี่ยก็เสียดายความเป็นคน แต่ทำดีนั้นอย่าดีเพียงอย่างเดียว ดีอย่างเดียวก็ได้แก่ตัวแต่ถ้าตัวดีแล้วเนี่ยคนอื่นก็จะไม่เดือดร้อนเพราะความดีของตน แต่ถ้าตนไม่ดีแล้วคนอื่นก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วยนั้นทำดีถูกดีก็คือให้เราทำดีถูกคน บางทีเราทำดีแล้วผิดคน
ค่ะ
เมื่อทำดีถูกคนแล้วเราก็จะได้ดี ทำดีแล้วถูกเวลา
ค่ะ
จังหวะเนี่ยดีที่สุด ทำดีแล้วติดต่อกัน ดีดีหนึ่งก็ทำดี แต่จะให้ดีก็ทำให้ดีๆนะ แต่จะให้ดีที่สุดก็ดีดีดี
ค่ะ
พูดง่ายนะแต่ท่านทั้งหลายนี่ลืมสูตรนะทำดีถูกดีย่อมมีค่านะถูกเวลาถูกบุคคลผลสนองมันทำดีเป็นประจำไม่ลำพองดีทั้งผองสนองผลดลให้ดี
ค่ะ
ดีดีดีทั้งตนเองก็ดีคนอื่นก็ดีสันติภาพสังคมเนี่ยถ้าดีสามอย่างนี้นี่แหละคือตัวสันติภาพโลกอย่างแท้จริง
ถ้าเป็นชาวพุทธแล้วเราอยากมีชีวิตที่ดีเหมือนกับอยากได้พรที่ดี
อ่า
สิ่งที่ต้องปฏิบัติเองก็คือต้องเข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเบื้องต้นถูกไหมคะ
อ่า ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็ให้ อาราธนาศีลมาปฏิบัติ
ใช่
ศีลห้าเพราะว่าศีลห้านั้นได้รับการยอมรับว่าเป็นสันติภาพของทั้งโลก
ใช่ ใช่
นะคะแล้วก็การกระทำความดีดีกายดีวาจาดีใจดีต่อตัวเองดีต่อผู้อื่นแล้วก็ทำดีให้สะท้อนไปสู่สังคมรอบด้านอันนี้ครบถ้วนนะคะ
กับสถาบันด้วย
กับสถาบันด้วยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในส่วนที่สามนี้
ใช่ เชิญเลย
ค่ะ นะคะท่านผู้ชมคะ รายการนี้ก็อยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่าทั้งหลายทั้งปวงพรที่ท่านได้รับไปทั้งหมดสาระสำคัญเราชาวพุทธพระพุทธศาสนานั้นมุ่งเน้นเป็นอย่างยิ่งว่าให้ทุกคนพึ่งตนให้ได้แต่จะพึ่งตนได้นั้นก็คือต้องพึ่งธรรมะของพระพุทธองค์แล้วจะไม่มีเส้นทางที่ผิดพลาดเลยนะคะสำคัญที่สุดก็คือว่าเรารับทราบไปแล้วเราสามารถที่จะลงมือปฏิบัติกันได้หรือเปล่า งั้นก็ขอ อาราธนาให้ท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนได้มีกำลังใจที่จะได้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีเพราะบางครั้งเนี่ย บางทีมันกำลังใจไม่เข้มแข็งพอนะคะท่านทำก็ทำไม่ตลอดรอดฝั่งเป็นต้น ค่ะ
รับพร
ขอพรท่านสุดท้ายเลยค่ะ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนังอานุภาเวนะจตุราสีติสัทธัมมขันธานุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตปยาสัพเพเตอันตรายายาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปตวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสติภวันตุเต
ก้าวเดินทุกวัน
วันนี้ก็ สมบูรณ์แบบเลยนะคะได้รับพรอย่าง เต็มเปี่ยมไปหมดชีวิตของเรามีความหวังกันแล้วก็ติดตามรับชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังกันอีกนะคะเพราะเรายังมีความหวังกำลังใจจากหลักของพระพุทธศาสนามาให้กับท่านผู้ชมกันอยู่เป็นประจำค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ